สวัสดีตอนเย็นครับผมนะฮะ กระท้อนปุยฝ้ายต้นใหญ่ในลานบ้าน ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด สี่ต้นห้าต้นนะฮะ มีอยู่ 5 ต้นนะฮะ ผมห่อกระท้อนปีนี้ได้ประมาณ 1,000 ลูกนะแล้วก็ที่ไม่ได้ห่อก็อีกประมาณ 1,000 ลูกนะครับผม ชวนหนุ่มๆสาวๆมาช่วยห่อหนุ่มๆสาวๆก็ไม่ว่างได้มานะด้วยโควิดนะครับผม พอไม่ได้หยอไม่ได้ห่อเนี่ยแมลงวันทองก็จะหยอดไข่แล้ว เธอก็จะร่วงลงมาร่วงวันละเป็นร้อยลูกนะฮะ พอร่วงลงมาท่านแม่ก็จะเอามาตีให้แตกแล้วก็ให้ผึ้งกินเป็นอาหารนะผึ้งโพรงไทยที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ย ผมจะขยายให้ดูผึ้งโพรงกิน เห็นไหมกินอย่างอร่อยเลยนะกินกระท้อนแมลงวันก็กินด้วยนะฮะ ก็แบ่งกัน นะฮะ ไหนล่ะ เอาเนี่ยลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้เยอะ นะครับผมนะเห็นไหมกำลังขุดอยู่เนี่ย <laughs> อันนี้ก็คือให้ดูผึ้งชัดๆเห็นชัดเห็นดูผึ้งชัดๆนะครับผม ครับผมเอาผมจะนะ อันนี้ท่อขนาด 1 เมตรนะครับผมใส่เต็มแล้วท่อนี้ นะอีกท่อผมมาตั้งไว้นะผมเป็นคนหาท่อมาตั้งไว้ท่านแม่เป็นคนกวาดแล้วก็ตีให้แตก <laughs> เห็นไหมครับหนุ่มๆสาวๆไม่มาช่วยผมห่อก็เลยไม่ได้กินกระท้อนเลยครับผม <laughs> กระท้อนอย่างดีนะครับ ปุยฝ้ายครับผมสวัสดีครับ